วันนี้นะ ผัดพริกแกงปลาหมึกใส่หน่อไม้สดจ้า อีกหนึ่งเมนูบ้านๆนะที่บ้านกันทำกิน สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ นี่ไงหมึกที่การล้างนะ เพิ่มความสดค่ะ มันก็จะมีความสดดูสิความเด้งด้วยดูหนวดหมึกซะก่อนค่ะ การก็เตรียมหมึกอะค่ะ ตัวของการมันเล็กหมึกตัวเล็กอะข้อเสียของมันก็คือเนื้อมันจะบางแต่ราคามันย่อมเยา นี่ <laughs> ถ้าเจอราคามันย่อมเยาเรามองข้ามผ่านเนื้อหมึกไปได้เลยนี่เลยค่ะ มันก็จะมีความสดๆนะ อันนี้การล้าง ล้างผ่านการล้างมาเรียบร้อยแล้ว มีวิธีการล้างอยู่ค่ะ การทำคลิปเต็มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ไว้นะคะ เตรียมไว้ค่ะ ครึ่งกิโลกรัม หน่อไม้สดค่ะ หน่อไม้สดต้มแล้วนะ การก็เอามาหั่นเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย ผัดพริกแกงเนาะ การก็จะใส่พริกแกงเผ็ดค่ะ ประมาณ 2 ช้อน อันนี้จะเป็นพริกกับกระเทียมโขลกค่ะ เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปนะคะ ต่อไปก็จะตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าเขียวแดงใบมะกรูดฉีกค่ะ เท่านี้เองค่ะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการผัดยังไงให้น่ากิน แล้วก็น้ำหมึกไม่เยอะจนเกินไปเนาะ ลำดับการใส่ขั้นตอนการผัดมีผลค่ะ ไฟเฟยมีผลทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ มาค่ะ พร้อมแล้วค่ะ มาผัดหมึกกินข้าวกันเถอะ ผัดพริกแกงหมึกเนาะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน วันนี้น้ำมันที่การใช้ผัดเป็นน้ำมันหมูค่ะ มีความใสๆเลย การทำคลิปเต็มไว้แล้วนะคะ เจียวน้ำมันหมูยังไงให้น้ำมันหมูใสๆ แล้วก็ได้กากเจียวแบบพองๆฟูๆ เนี่ยที่มันกระเด็นอย่างเงี้ย เพราะว่าการมัวแต่พูดไม่ได้มองไง ในกระทะมันมีน้ำมัน มันมีน้ำอยู่เล็กน้อย <laughs> ค่ะ น้ำมันร้อน น้ำมันสงบ การก็จะใส่พริกกับกระเทียมลงไปก่อน เจียวพริกกับกระเทียมให้มันมีความหอม พริกกับกระเทียมมาใส่ลงไปก่อนอะเจียวแล้วมันจะเพิ่มความหอมนะ การผัดกับน้ำมันหมูอะ ได้อารมณ์แบบเหมือนกินที่บ้านอะบ้านการอะอย่างที่การบอกเมื่อก่อนนะบ้านค่อนข้างมีฐานะ หลายๆคนมองว่าบ้านการมีฐานะการพูดว่ามีฐานะหาว่าการอวดฐานะ ไม่ใช่การประชดฐานะยากจน <laughs> การกินน้ำมันพืชน้ำมันเปลวตลอดเลยนะค่ะพริกกระเทียมเหลืองหอมก็ใส่พริกแกงลงไป ผัดค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะ ไฟอ่อนๆค่อยๆผัดพริกแกงให้มีความหอมก่อน อันนี้การใส่พริกแกงเยอะ อยากกินแบบรสจัดๆวันนี้ พริกแกงที่การใช้วันนี้เป็นพริกแกงใต้เนาะจะเห็นเป็นสีเหลืองๆหน่อย ใครไม่มีใช้พริกแกงที่ตัวเองมีอยู่อะพริกแกงแดงพริกแกงเผ็ดอะ ได้เลยนะ ค่ะ ในพริกแกงกันก็จะหยอดน้ำตาลลงไปสักนิดนึงให้รสชาติมันกลมกล่อมมันจะออกแบบอมๆหวานน่ะไม่ได้ให้หวานเนาะ ผัดไปกับพริกแกงเลย จะผัดพริกแกงให้หอมๆหน่อย พอผัดคู่กับน้ำมันหมูแล้วมันมีความหอมมากเลยนะ ได้อารมณ์เหมือนแบบอยู่บ้านอะเป็นอีกหนึ่งจานบ้านๆที่ทำกินบ่อยนะที่บ้านกัน พริกแกงหอมจนอยากฉุนแบบนี้แล้วนะเราก็ใส่หมึกสดลงไปเลยค่ะ การจะใช้เป็นหมึกสดเลยนะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงเวลาผัดหมึกอะไม่อยากให้หมึกมันน้ำออกเยอะ เราจะใช้ไฟแรงเลยก็ได้ ดันเป็นไฟแรงสุดเลยก็ได้ เนี่ยค่ะเวลาผัดหมึกอะไม่ต้องผัดนาน ปรุงรสชาติค่ะน้ำปลาค่ะสักเล็กน้อยก่อนเนี่ยสักประมาณ1ช้อนก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนใส่น้ำนะในหมึกอ่ะมันมีน้ำอยู่แล้ว ผัดให้หมึกสุกก่อนการใช้ไฟแรงสุดเลยนะเตาของการแรงสุดมาได้เท่านี้แหละ ชิมค่ะ มันจะออกเค็มๆอมหวานนะคะ ผงชูรสนิดนึง เนี่ยยังไม่ต้องรีบใส่น้ำ เราผัดไปก่อน เพราะว่าน้ำในหมึกมันเยอะ หลังจากนั้นค่ะผัดหมึกตึงแบบนี้แล้วค่ะเราก็ใส่หน่อไม้สดลงไป หน่อไม้สดต้มแล้วเนาะ เนี่ยสตอผัดใส่ได้หมดถั่วฝักยาวก็เข้ากันนะ ปรับแต่งรสชาติชิมรสชาติให้ได้ตามชอบเลยจ้า โอ้ จานใหญ่อยู่เด้อ โอเคค่ะรสชาติออกเค็มๆอมหวานพอละของการ นี่ประมาณนี้ค่ะพริกชี้ฟ้าใบมะกรูดฉีกลงไปเลยค่ะ ใครมีเป็นพริกไทยอ่อนอะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเลย เนี่ยค่ะแล้วก็ผัดคลุกเคล้าอีกรอบ หอมใบมะกรูดฉีกมากเลยเนี่ยค่ะอีกจานบ้านๆที่ทำกันแบบง่ายๆนี่ค่ะเรียบร้อยค่ะหอมฉุยเลยค่ะข้าวสวยร้อนๆจัดมาเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าหมึกผัดพริกแกงหน่อไม้สดค่ะอีกหนึ่งจานนะคะ ข้าวสวยร้อนๆมาน้ำปลาพริกไข่ดาวสักฟองหนึ่งนะโอ้โห สวรรค์ชัดๆนี่เลยค่ะอีกหนึ่งจานค่ะเอาไว้เป็นตัวเลือกเนาะเอาไว้เลือกช็อปกันนึกไม่ออกคิดไม่ออกค่ะนึกถึงดีกว่ากินดินนะคะรับรองค่ะเดี๋ยวกันจะเป็นตัวเตือนให้ละกันค่ะนี่เลยค่ะน่ากินมากหอมมากบอกเลยค่ะ